แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา กรอบคักพี่น้อง อารมณ์เป็นแบบคือจั่งบักหุ่งนั่นล่ะจ้ะ โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินตำผักงูเขียวจ้ะพี่น้อง นี่ ตำผักงูเขียวหรือว่าผักอิหยังเกาะพี่น้อง ผักก๊งฉ่ายติเพิ่นเอิ้น นี่ อู้ย พี่น้อง เทื่อแรกของสาวปลาคือกันจ้ะ ตำใส่ปลาหมึกเด้อจ้ะ ใส่หอยเชอรี่พร้อมพี่น้อง มาลงมือจวดๆ นำกันกับสาวปลาจ้ะ อุ้ย พี่น้องจ้ะ โอ้ย มันก็ยาวเกินเนาะพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มา ป๊าดพี่น้อง ขาดคำขาดตอนเลยนะจ๊ะ เมื่อกี้นี่แขกอีย่ามา อันอีย่าผัดบ่อยู่บ้านบัดนี้พี่น้อง สาวปลาก็เลยได้ไปหาเอกสารให้เขาเจ้า ขาดคำกลับมาตำบักหุ่งบูด โอ้ ตำอันนี้บูดเลยจ้ะพี่น้อง กรอบ แซ่บ เสียงกรุบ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 อยู่ในหู กรอบคักพี่น้อง อารมณ์เป็นแบบคือจั่งบักหุ่งนั่นล่ะจ้ะ พี่น้อง สาวปลาใส่น้อยๆ หนึ่งเด้อจ้ะ มันพุขึ้นมา มันละได้บักหลายหนึ่งจ้ะ เบิ่งเด้อ สิดูดน้ำให้เบิ่ง เอ้า รู้จักเลยพี่น้อง ก็แบบหลายอีหลีพี่น้อง ป๊าด ครับ มื้อนี้ลม ลมพี่น้อง ลมคักลมแน่ คำสุดท้าย แล้วแบบหลาย บ่เบิดพี่น้อง ผู้ใดจะกินน่ะ ต้องลองพี่น้อง สาวปลารับประกันว่าแซ่บอีหลี สำหรับสาวปลาเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> แซ่บจริงๆ จ้ะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าแช่หลายพี่น้อง คือแช่หน่อยเดียวขึ้นแบบฟูขึ้นแบบบักหลายเลยจ้ะ กินก็บ่เบิด ป๊าดพี่น้อง เมนูมื้อนี้ยืนยันเลยจ้ะว่าแซ่บ พออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินเด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า